เลิกปั่นฝนเรื่องเลขาผมสักที แล้วก็เลิกเอาเรื่องดวงเนี่ย มายุให้ฝนก้าวก่ายหน้าที่การงานของผมด้วย
ทำไม แกกลัวว่าความเลวที่แกปกปิดฝนไว้ จะโผล่ออกมาใช่ไหม
ผมจะไม่ยอมให้น้าสอน เอาความเชื่อบ้าๆบอๆพวกนี้มาครอบงำฝนอีกต่อไปละ สมัยนี้นะครับ ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้วัดกันแค่อายุอย่างเดียวนะ แต่เขาวัดกันที่ความคิดแล้วก็การกระทำว่าเหมาะสมที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ หรือจะเป็นผู้ใหญ่แก่ๆที่รอวันลงโลง
อีโอ๊ต
ผมขอเตือนน้าสอนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ฉันทำให้แกแต่งงานกับฝนได้ ฉันก็ทำให้แกเลิกกันได้เหมือนกัน